สวัสดีค่ะ นักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์เบญญาภาใจบุญค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเลือดกำเดาไหล หรือว่าภาวะเลือดออกทางจมูกนะคะ จะแบ่งได้เป็น2แบบก็คือเลือดออกส่วนหน้ากับเลือดออกโพรงจมูกส่วนหลังนะคะ ซึ่งเลือดออกโพรงจมูกส่วนหน้าเนี่ย จะเจอได้เยอะกว่านะคะ จะเกิดจากผนังกั้นจมูกที่เป็นเส้นเลือดฝอยเนี่ยแตก ไม่ว่าจะเป็นจากการโดนกระแทกหรือว่าแคะแกะเกาค่ะ แต่ถ้าเลือดออกทางจมูกด้านหลังเนี่ยจะเลือดออกได้เยอะกว่าเพราะว่าอยู่ใกล้เส้นเลือดที่คอมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นอันตรายได้แล้วก็เลือดเนี่ยออกเยอะกว่ามากๆเลย ซึ่ง สาเหตุนะคะก็ล้วงแคะแกะเกาหรือว่าพวกอุบัติเหตุที่โดนกระแทกบริเวณจมูกค่ะ หรือว่าการใช้ยาบางประเภทหรือว่าอุณหภูมิที่ต่ำลงอากาศแห้ง อากาศหนาวค่ะ แล้วแบบไหนที่เราควรไปพบแพทย์นะคะ เลือดเนี่ยออกมากกว่า 5 นาที เลือดออกเป็นลิ่ม สีผิวซีด หน้าซีด อาเจียน ชีพจรเร็วนะคะ เราควรจะไปพบแพทย์ แล้ววิธีถ้าสมมติว่าเราเลือดออกเนี่ยเราควรจะทำยังไง ควรที่จะโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ และใช้มือเนี่ยบีบจมูกเอาไว้ประมาณ 10 นาที ให้เลือดหยุดไหล แต่ถ้าเลือดเนี่ยไม่หยุดไหล ให้เราทำซ้ำ เราไม่ควรที่จะเงยหน้าขึ้นหรือว่านอนหงายนะคะ เพราะว่าถ้าเลือดเนี่ยไหลลงไป ทางปอดอาจจะทำให้ไอเป็นเลือดได้หรือว่าอาเจียน หรือผู้ป่วยบางท่านที่แพ้เลือดตัวเองก็อาจจะอาการแย่ลงได้ค่ะ ในขณะที่เรากำลังบีบนะคะ แล้วก็ก้มหน้าลงเนี่ยให้หาผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าผ้าห่อน้ำแข็งเนี่ยมาประคบที่ดั้งไว้ เพื่อให้เลือดเนี่ยหยุดไหลเร็วขึ้นค่ะ มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ